สวัสดีค่ะทุกๆคน Good morning เช้านี้นะคะ เมื่อคืนนะคะ เราเตรียมตัวให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ อดข้าวอดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันดีที่สุดค่ะ วันนี้เป็นวันที่หม่ามี้จะพาน้องโซดาเฮงนะคะ ไปหาคุณหมอค่ะ เราจะพาน้องไปทำหมันแล้วนะคะ อันนี้เราต้องขังกรงน้องนะคะ ตามคำที่คุณหมอบอกนะคะ เพื่อไม่ให้น้องออกมาวิ่งเล่นเพ่นพ่านนะคะ แต่วันนี้นะคะเราขอกำลังใจจากทุกๆคน พี่ๆทุกคนเลยนะคะ ส่งกำลังใจมาให้น้องโซดาเฮงด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปนัดคุณหมอตอนประมาณ 10 โมงนะคะ อันนี้หม่ามี้อวยพรให้ลูกนะคะ ลูกโซดาเฮง ขอให้ลูกแข็งแรงนะคะ แล้วก็ผ่าตัดผ่านไปอย่างราบรื่นเลยนะคะ ลูกโซดาเฮงนะคะ คนสวย หม่ามี้ก็จะดูแลหนูนะคะ หลังพักฟื้นนะคะ หลังผ่าตัดนะคะลูก เย่เย่ ดีใจที่สุดเลยนะคะ หนูโซดาเฮง หม่ามี้รักนะคะลูก ทุกคนก็รักหนูค่ะ อดทนนิดนึงนะลูกนะ อยู่ในกรงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วหม่ามี้ก็จะให้หนูไปพักฟื้นออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ นะคะ รักหนูนะ ทุกคนก็รักนะคะ ในคลิปนี้ให้น้องพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อนแล้วลูก ลูกสาวขา บ๊ายบายก่อน ไม่โกรธนะคะ ไม่โกรธหม่ามี้ ยิ้มก่อนค่ะลูก ไม่โกรธนะคะลูกนะ คนสวย นาเขาอยากออกดูสิคะ มือเกาะเลย คือเมื่อกี้ไม่ได้เอายางเกี่ยวออกมา แป๊บหนึ่งเราก็รีบจับเข้าก่อนนะคะ โอเคนะคะ งั้นบ๊ายบายนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอหนูพักผ่อนก่อน บ๊ายบายค่ะ หน้าโกรธหม่ามี้เลยเนี่ย หน้าตึงอะ อ่ะ บ๊ายบายนะคะลูก ลูกสาวคนสวย ดูสิ ดูมือสิ ดูมือสิ โอ้ หม่ามี้ขอโทษนะลูก นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ให้หนูเล่นอิสระแล้วนะคะ คนสวย อ่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ